สวัสดีครับผม วูซ่า นะครับ ผมจากเว็บไซต์ คิว พี Plaza นะครับผมหรือตอนนี้อยู่ในช่อง Channel นะครับ บริษัทของเล่น ทอยของเล่นไม่จำกัดนะครับผมนี่วันนี้นะครับมา นำเสนอนะครับผมงาน กันดั้มนะครับผมงานกันดั้มครับผมงาน กันดั้ม ยี่สิบ ปี RX-78-2 นะครับผม นี่อันนี้เป็นงาน แท้นะครับผมตีเป็นมือสองนะครับอันนี้นะครับกล่องก็ สภาพอย่างนี้เลยครับนี่ครับ ก็คือ อันนี้ผมก็ประมูลมานะครับผมก็ได้มาแบบนี้เลยนะครับ ก็ อุปกรณ์ครบครับผมอันนี้ก็คือสภาพกล่องจากด้านนอกนะครับผมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาแกะ ข้างในให้ดูนะครับผมก็คือแบบ สภาพสมบูรณ์มากนะครับนี่นะครับดู นะครับ นี่นะครับเป็นงานของ Banpresto นะครับผม นี่นะครับ RX-78-2 Full นะครับ นะครับ นี่เป็นสติกเกอร์นะครับ ยี่สิบ ปีกันดั้มนะครับนี่ สามารถแปลงร่างเป็น ยาน อวกาศได้นะครับผมนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเนี่ยครับที่ตัวยานนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรา ก็มาดูข้างในกันนะครับผมนี่นะครับก็ แกะเลยมานะครับ ก็เนี่ยครับก็คือแบบ อุปกรณ์ฐาน ไม่ใช่ฐานถาด สายยังอยู่ครบนะครับเนี่ยนะครับ นี่นี่นะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับอาวุธของกันดั้มนะครับผม เป็นงาน ชุดนะครับ นี่นะครับดูใกล้ๆนะครับ งานแท้นี่มันสวยจริงๆนะครับงานแท้นี่มันสวยมากนะครับนี่ก็เป็น อ่าอ่านี่เป็นดาบนะครับผมดาบนะครับนี่ อ่านี่ก็เป็นโล่นะครับ โล่ของกันดั้ม โล่ของปู่นะครับ ปู่ RX-78 นี่นะครับเห็นไหมครับว่านี่ยังไม่ได้แกะ ยังไม่ได้แกะออกมาเล่นนะครับผมก็คือแบบมันเป็นอุปกรณ์มันยังไม่ได้แบบแกะออกมาจากถาดเลยเลยนะครับคือแบบ ยังอยู่ครบนะครับ นี่นะครับ สวยมากๆนะครับผมนี่เป็นด้านหลังนี่นะครับ ถ้าใครเป็นแฟนกันดั้มนี่ต้อง เก็บเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม ผมก็อยากจะเก็บไว้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราก็ ขายแหละนะครับผมนี่ครับขายคู่กับตัวนี้ครับ นะฮะ ขายคู่กันไปเลยนะครับ ขายคู่กับเจ้าสาคุนะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็น กระดาษด้านในนะครับผมว่ามันจะประกอบแบบไหนยังไงนะครับนี่นี่นะครับ ตัว กระดาษ นะครับก็จะเป็นอธิบายละเอียดของการ นะครับนี่ว่าอุปกรณ์ของกันดั้มตัวนี้มีอะไร ลิสต์ของมันนะครับก็คือคล้ายๆกับ มีอะไรบ้างนะครับประกอบเป็นได้รูปแบบไหนนะครับนี่โอ้โห ประกอบกันโคตรเท่เลยนี่นะครับ
ก็ถ้าแกะอุปกรณ์ออกมานะครับ จากกล่องนะครับ ตัวโมเดลครับ ก็เนี่ย ประมาณนี้ครับ แบบ ของเยอะมากนะครับผม นี่ครับ พวกอาวุธอะไรต่างๆนะครับ ลูกตุ้มนะครับ ก็มีโซ่นะครับของ กันดั้มนะครับผม นี่แล้วก็มี ลูกตุ้มที่ถือได้นะครับผม แล้วก็ตัวยานที่กันดั้มขี่ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจ และ ติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ